สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาดามก็อยู่ที่ฟาร์มปูนาของมาดามเองนะคะ ชื่อว่ามาดามฟาร์มปูนาค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาดามก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับวิธีการเตรียมพื้นที่ที่จะเลี้ยงปูนาบ่อดินค่ะ หลายๆคนก็ถามมาดามมานะคะว่าอยากเริ่มต้นเลี้ยงปูนาบ่อดินจะต้องเตรียมพื้นที่ยังไงบ้าง วันนี้มาดามมีคำตอบตามที่มาดามได้ลงมือทำไปมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เชิญติดตามได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ หากมีคลิปต่อไปก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของมาดามอีกเช่นเคยค่ะ มาดามคิดว่าการเลี้ยงปูนาบ่อดินเป็นอะไรที่ง่าย และสะดวกสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดอย่างมาดามนะคะ เพราะมาดามจะมีเวลาเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ วิธีการเตรียมบ่อตามที่มาดามทำทำแบบนี้เลยนะคะ อันดับแรกเราต้องมองหาพื้นที่ก่อนนะคะว่าเราจะเลี้ยงปูนาตรงบริเวณไหน ซึ่งบริเวณที่เราจะเลี้ยงควรจะใกล้แหล่งน้ำและสามารถที่จะถ่ายเทน้ำได้อย่างสะดวกนะคะ ขั้นที่สองนะคะ มาดามก็ใช้รถไถนะคะ ไถดันดินขึ้นไปให้เป็นแอ่งกระทะนะคะ เพื่อที่จะขังน้ำไว้ตรงบริเวณกลางๆแอ่งนะคะ ระดับความลึกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ทำการล้อมบ่อด้วยกระเบื้องนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปูเราออกไปจากนอกแปลงนะคะ หรือนอกบ่อของเราค่ะ มีหลายคนก็ถามมาว่า จะใช้อย่างอื่นที่แทนกระเบื้องได้ไหม เพราะว่ากระเบื้องอาจจะมีราคาแพง หรือว่ากระเบื้องอาจจะหายาก มาดามตอบเลยนะคะว่า ถ้าไม่มีกระเบื้องก็สามารถประยุกต์ได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ไม่มีกระเบื้องหรือว่าหากระเบื้องไม่ได้นะคะ ก็สามารถใช้มุ้งเขียวแทนได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องขุดหลุมเพื่อฝังมุ้งเขียวเข้าไปใต้ดินนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องปูออกไปนอกคอกของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคนที่ใช้กระเบื้อง ก็มีคนที่ถามมาเช่นกันค่ะว่าจะตั้งกระเบื้องในแนวนอน หรือว่าจะตั้งกระเบื้องในแนวตั้ง มาดามตอบเลยนะคะว่าถ้าตั้งกระเบื้องในแนวนอน มันอาจจะทำให้คู หรือว่าทำให้คอกนั้นมันต่ำเกินไป น้องปูอาจจะออกไปได้นะคะ ควรจะตั้งกระเบื้องในแนวตั้งค่ะ เพื่อให้ระดับความสูง สามารถที่จะป้องกันไม่ให้น้องปูออกไปจากคอกได้ค่ะ และตรงบริเวณมุมกระเบื้องเนี่ยต้องอุดรูด้วยนะคะ ไม่งั้นน้องปูเขาจะออกไปจากคอกของเราที่เราล้อมไว้ค่ะ ส่วนใครจะใช้ไม้คอกล้อมก่อนที่จะตั้งกระเบื้องหรือไม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลย ถ้าไม่ใช้ไม้ในการที่จะเป็นแนวรั้วของกระเบื้อง ก็อาจจะต้องฝังกระเบื้องลงลึกหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทรุดเวลาที่ใส่น้ำลงไปในบ่อนะคะ เมื่อเราล้อมกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมดินโดยการใช้ปูนขาวโรยให้ทั่วดินเลยนะคะ โรยให้ทั่วหน้าดินเลยนะคะ เพื่อปรับสภาพดินไม่ให้เป็นกรดหรือเป็นด่างจนเกินไปค่ะ ในกรณีของมาดามเนี่ยมาดามทิ้งไว้สองอาทิตย์นะคะ หนึ่งคือเพื่อให้ดินแห้งค่ะ และก็สองก็คือเพื่อให้ดินเซ็ตตัวแล้วก็ปรับสภาพ หลังจากครบสองอาทิตย์แล้วนะคะ มาดามก็เปิดน้ำใส่บ่อ ความลึกของน้ำประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ และก็ทำการปรับสภาพน้ำด้วยการใช้น้ำจุลินทรีย์ หรือน้ำ อี เอ็ม นะคะ ซึ่งผลิตเอง ส่วนลำส่วนวิธีการผลิตเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาแชร์ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าทำอย่างไรบ้าง หรือเพื่อนๆที่สนใจอาจจะดูใน YouTube ก็ได้นะคะ เป็นวิธีการผลิตน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าน้ำ อี เอ็ม นั่นเองค่ะ ระหว่างที่ปรับสภาพน้ำนะคะ มาดามก็ทำการเตรียมบ่อด้วยการหาพืชนะคะ ที่เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของปู เช่น ต้นข้าว จอก แหน ผักตบชวา หรือว่าพืชชนิดอื่นๆนะคะ เช่นอาจจะเป็นพวก แหนแดง หรือว่าพวกไข่ผำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็นำมาเลี้ยงไว้ในบ่อก่อน เพื่อให้เป็นระบบนิเวศที่เหมาะสมสำหรับน้องปูค่ะ เมื่อน้ำเริ่มใสนะคะ หรือว่าเราสังเกตเห็นว่าพืชน้ำที่เราปลูกไว้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดี และลักษณะของน้ำใสและดูสะอาดค่ะ
และ
ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ หลังจากนั้นก็ฉีดพ่นด้วยยาฆ่าเชื้ออีกรอบนึงค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ก็สามารถลงน้องปูได้แล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ พอจะทำได้กันไหมคะ อย่ามัวแต่กังวลหรืออย่ามัวแต่กลัวไปเลยนะคะ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะไม่มีวันรู้เด็ดขาดว่าเราจะต้องปรับปรุงตรงไหนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีวิธีการมากมายที่คนอื่นๆเขาบอกไว้ ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเองเราจะไม่รู้เลยว่าปัญหามันอยู่ที่ไหน ถึงแม้ว่าวิธีการที่เราทำจะเหมือนกัน แต่อาจจะมีคุณลักษณะอะไรที่มันเป็นปัญหาที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยได้ เนื่องจากว่าอาจจะเกี่ยวกับพื้นที่เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับ ดินอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ลงมือทำไปก่อน เราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะแก้ปัญหาตรงไหนค่ะ มาดามก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากพอสมควรนะคะ หากมีคำถามใดเพิ่มเติมก็สามารถถามมาดามไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดามก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงปูนาใน เทคนิคอื่นๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย